สวัสดีครับ ผมชื่อสไปซ์ ทุกคนเชื่อเรื่องรักแรกพบไหมครับ ผมเองก็เป็นหนุ่มที่ไม่เอาไหน จนบังเอิญมาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เพียงแค่สบตา แต่เขาไม่สบตาผม
มึงกินข้าวเป็นไงวะ
อร่อยไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยกูว่ากินเสร็จอะหาอะไรทำกันไหม
อะไรอ่ะ
อยากเล่นบาสว่ะ
ทำไม
กูเห็นเขาเล่นกันเราอยากเล่นบ้างอะ
เออ
เออเฮ้ยเดี๋ยวไปชวนเดี๋ยวไปชวนนะนะไอบอลส่งผมมาเลยนะไอบอล คิดถึงไอบอลมานานแล้วไอบอล
เบลมันเลยเข้ามาอยู่เดียวนะเว้ยเอออย่างนั้นแหละในการที่กินขนมอ่ะ
โดเดมาคอมโดเดมาคอมโดเดมาคอมอะไรมึงทำไมอ่ะ
สีชมพูอ่ะมันอร่อยไหมวะ แล้วทำไมอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนแม่งมาว่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เออดีเพื่อน
เฮ้ยมึงทำไมอ่ะ
อันนี้
ใครมึงใครอ่ะ
อันนี้ไอ้บอยเพื่อนกูเว้ย
พาใครมาเนี่ย เอาเพื่อนมึงเหรอ
เออยินดีได้รู้จักไอ้เฮียนี่บอยเพื่อนกูเองเล่นบาสใช่ไหม
เฮ้ยมึง
มา
เนี่ยคือไอ้บอลเพื่อนสนิทผมตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว แต่พอขึ้นปีสามอยู่ดีมันก็จิตตกเรื่องความรัก แล้วมันก็เพ้อหนัก เลยขอแยกกลุ่มออกจากพวกผม ไปอยู่สมทบแทน เลยชื่อว่าไอบอลสมทบ
เอามาทุกคนพร้อมยัง
พอแล้วครับได้
นอ ยออก นอยออก ออก
เนี่ยได้แล้วไป
ไป โอเคเริ่มใหม่มาโอเค มาเป่าฉุบได้มอนใหม่ไหมเพื่อนมา มาสามสองหนึ่งเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
ชนะว่ะ
โอเค ได้ อ่ะทุกคนจับมัน เฮ้ย
ส่งมาอีก
มา มา จัดการมัน
ได้เวลา ไม่แบบคนอื่นได้เหรอวะ แมวน้ำ ไอ้ชิบหายขอโทษ
มองอะไร ต่อยผมบอกเฮ้ยโทษที
นี่มันเหนื่อยที่หายแล้วว่ะ มึงไม่น่าพาไอ้แมวน้ำไปเล่นเลยขาไม่ไหวเลย
ก็มันอยากเล่นไม่ใช่เหรอ
ไอ้บอลนะไอ้บอลเหรอไอ้บอลมันไปห้องปกครองไปหาอาจารย์หน่ะ ไปคุยเรื่องงานนะมั้ง
เออ
เออ
มึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเขาเรียน
โอเคโอเคไปดีกว่า เรียกกูนะ
มีร้องดึงมาทำไม
คืองี้เว้ย
ไอ้สไปซ์นะชอบไอ้คิตตี้
เออแม่งทำตัวแปลกๆด้วย
อืม
ชอบแอบมองโรคจิต
โรคจิตเลยเหรอวะ
เออเมื่อกี้
ทำไม่ได้หรอ
แม่งเกินไปว่ะ
พลอยไปไหนเนี่ย
แม่งน่าเบื่อห้องน้ำดีกว่า
ครับ
เฮ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับอาจารย์มีอะไรครับถึงเรียกตัวผมมา
ก็จะสอบถามหน่อยว่าตกลงหนูว่าจะเรียนต่อไหมที่วิทยาลัยหรือว่าจะไปต่อมหาลัย
อ๋อครับผมยังคิดไม่ได้เลยครับขอเวลาตัดสินใจก่อนได้ไหมครับ
อ่าก็หนูก็ตัดสินใจแล้วมาบอกครูแล้วกัน
ครับผมขอบคุณครับ
ง่วงก็ตอนนั้นง่วงมากเลยอยากกลับบ้าน
ก็เหนื่อย อยากกลับบ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแม่ง
จะเลิกเรียนแล้วเนี่ยมันจะยัง
เฮ้ยไอ้กบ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 
กบ ต้มมั้งต้มไหมมันต้มไหม
มองอะไรดอก
มึงเล่นกันอีกเหรอไอ้ควย
ลงคุยกัน
อ้าวเฮ้ยอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นคุณไก่เกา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชนกันอย่าชนกันอย่าชนกันใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นทุกคนใจเย็นเย็นเฮ้ยห้ามก่อน เฮ้ย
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 สวยฉันจึงได้มอง สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่เก่งฉันจะไม่จอง
เฮ้ยกูว่าไอ้ไปอ่ะมาอาการหนักขึ้นทีทีนะ
เออกูก็คิดงั้นแหละจับแม่ง
จับแม่งไปแบบให้เขาบอกเขาเลยไหม
เออกูว่าอย่างนั้นก็ดี
น่าสนใจ
ดีดีดีจริงจริงจริง
ไป
ไปจับ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ย ไอ้กู ชอบเขาไปบอกเขา
เฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ย
มึงบอกไปเจ็ดแหมงเลย
ผมชอบชอบชอบ
อะไรคะ
ผมชอบมึงครับ คุณมาเป็นแฟนกับผมไหมครับ
ยังไงก็บอกเขาไปสิ บอกเขาไปตรงๆเลย
กูไม่น่าคบว่ะ
เขาก็ดีนะ
มึงรู้เหรอ
มึงลองเปิดใจให้เขาดู เชื่อกู
ตอบกับเลย
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้แค่จับมือแหละมึงก็จับผักเขาไม่ได้หรอก